คุณผู้ชมครับนี่คนเดียวกันนะครับเดี๋ยวดินขยี้ช่วงท้ายแต่ตอนนี้สิ่งที่เจนทำอยู่เนี่ยเขาทำไปทำไมต้องการอะไรล่าสุดนะครับธีรกิจยังประเมินเจนต่ำไปต่ำไปมากๆด้วยครับเจนเป็นคนที่มีความมั่นใจสูงมากขี้แซะชอบยุ่งเรื่องคนอื่นเล็กๆนะครับชอบนินทาด้วยแถมยังพร้อมบวกพร้อมฟาดไม่กลัวใครเลยครับแถมเขายังรู้สึกว่าเขาอยู่เหนือหรือว่าอาจจะชนะเวนิกาที่ไปมีความสัมพันธ์กับธีรกิจก่อนแล้วยังได้คบแบบลับๆมาเป็นพักหนึ่งพักใหญ่ๆดั่งว่าที่ว่าดุที่ว่าห้ามที่ว่ากันยังต้องยอมถอยให้กับเจนเลยคุณผู้ชมแต่ว่าเหตุการณ์มันเปลี่ยนแล้วนะครับหลังจากที่เจนถูกธีรกิจขู่ และดั่งวาดก็เลิกสนับสนุนแล้วครับแต่คนอย่างเจนนะคุณผู้ชมไม่หยุดแค่นี้แน่ล่าสุดอย่างที่เราติดตามกันนะครับมีการประกาศล้มกระดานธีรกิจต้องเตรียมรับมือนะครับเพราะเจนจะฟาดแบบไม่ยั้งแน่ๆครับคุณผู้ชมเราดูได้จากเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ที่เขาสู้ไม่ถอยเช่นเรื่องของการงานครับเจนที่เป็นนักศึกษาฝึกงานพอเวนิกากับเมนี่รู้นิสัยจริงๆว่าเจนเป็นคนยังไงก็ดูจะไม่ชอบนะครับไม่พอใจไม่อยากอยู่ใกล้ลดบทบาทเจนลงแต่คุณผู้ชมดูสิคนอย่างเจนที่เป็นนักศึกษาฝึกงานยังสามารถเอาตัวเองให้สามารถทำงานต่อที่บริษัทนี้ได้ดินว่าส่วนหนึ่งอ่ะนิสัยส่วนหนึ่งแต่ว่าน่าจะเป็นฝีมือในการทำงานที่เขาก็ต้องมีดีมีเจ๋งจนช่างดูแล้วก็เออควรจะรับเข้ามาทำงานเป็นกำลังสำคัญหรือว่าเจนก็สู้ไม่ถอยขยันทำให้บริษัทนี้เห็นให้เวเห็นครับคุณผู้ชมถามคุณผู้ชมดีกว่าถ้าคุณผู้ชมเป็นเวนิกาหรือว่าเจ้าของบริษัทแล้วเจอนักศึกษาฝึกงานแบบเจนนิสัยแบบเจนเลยแต่ว่าขยันแต่ว่าสู้งานคุณผู้ชมจะรับเข้าทำงานต่อไหมครับหลังจากที่เขาฝึกงานเสร็จบอกเหตุผลด้วยก็ได้นะขอคนละหนึ่งความเห็น สู้ที่สองครับคุณผู้ชมเรื่องผู้ชายหลังจากที่เขาเจอธีรกิจเขาล็อกเป้า เขารุกเขาบุกเขาจีบเขายั่วเขาทำทุกอย่างเพื่อที่จะอยากได้ธีรกิจตอนแรกเหมือนไม่สนใจครับ ดั่งวาดก็เคยพูดฟาดไปแล้วครั้งหนึ่งเจนเคยเจอเจนยังรู้สึกเหมือนกับ หวั่นๆเหมือนจะถอยๆแต่กลัวที่ไหนครับไม่กลัวสุดท้ายอ่ะเขายังเอาตัวเองไปมีความสัมพันธ์กับธีรกิจ ไปมีความสัมพันธ์กันหลายครั้งมากๆจนได้คบกันดั่งวาดที่อย่างที่บอกว่าดุด้วยนั่นยังถอยยังบอกว่าเออคบแต่เป็นที่เป็นทางนะนี่คือเจนครับเจนในภาพรวมทั้งหมดเนี่ยทั้งเรื่องการงานเรื่องผู้ชายเนี่ยเขาทำแบบนี้ทำไมต้องการอะไรมีการเฉลยเปิดเผยมาแล้วจากน้องนาน่าสุวรรณยานะครับผู้ที่แสดงเป็นเจนให้สัมภาษณ์ระบุดินขอแบบสรุปรวมๆเนี่ยนะเขาก็บอกประมาณว่าเจนเนี่ยเป็นคนที่สู้ชีวิตสู้มากๆสู้มาตั้งแต่เด็กสู้มาทั้งชีวิตเพราะว่าเขาไม่ได้มีเหมือนคนอื่นเจนอยากมีชีวิตที่ดีขึ้นก็เท่านั้นเองพอเจอธีรกิจครับก็มองว่าเนี่ยเป็นเป็นคนที่อาจจะทำให้เขามีชีวิตดีขึ้นก็เลยทำในแบบที่เราเห็นหรือว่าเรื่องการที่จะทำงานในบริษัทนี้เขาเข้ามาแล้วดินว่าเขาก็มองว่าเออเนี่ยน่าจะเป็นที่ที่ทำให้เขามีหน้ามีการงานมีหน้ามีตามีงานที่ดีขึ้นแถมยังมีผู้ชายยังได้อยู่ใกล้ชิดในจุดนี้อยู่นะครับพอเรารู้เหตุผลในจุดนี้มองย้อนกลับไปครับคุณผู้ชมอ้อมันทำให้เราแบบเข้าใจตัวละครนี้มากขึ้นเช่นเหตุการณ์ที่ไปเที่ยวผับมีผู้ชายมาบอกว่าเออจะไปส่งบ้าน เจนบอกขอดูขอดูกุญแจก่อนดินว่าพอเขาดูแล้วเขาแบบไม่ไปเป็นเพราะว่าเขามีเป้าหมายคือธีรกิจที่เอ้ยถ้าเกิดไม่เท่าเฟอร์รารี่หรือมากกว่าดินว่าเขาก็เออธีรกิจไม่ดีกว่าหรอนั่นคือเป้าของเขาที่เขามองว่าเนี่ยชีวิตฉันจะดีดี อีกจุดหนึ่งนะครับดั่งวาดบอกว่าโอ้โหอพาร์ตเมนต์เก่าๆเออเราก็เห็นเขาก็อยู่อพาร์ตเมนต์เนาะเขาอาจจะมีความฝันว่าอยากจะไปอยู่คอนโดอยากจะมีชีวิตที่ที่ดีขึ้นน่ะคือจากที่อาจจะเริ่มดีเขาอยากจะมีดีขึ้นไปเรื่อยๆครับแต่ว่าล่าสุดดูเหมือนว่ามันจะเปลี่ยนไปแล้วนะครับใจที่สู้มันน่าจะบวกกับความแค้นเป็นเหตุให้เขาเนี่ยจะต้องลุกขึ้นมาฟาดไม่ยั้งครับคุณผู้ชมแต่ว่าในภาพรวมถ้าเกิดมองดูตัวละครตัวนี้เห็นว่าส่วนหนึ่งอ่ะที่อาจจะทำให้ชีวิตเขาไม่ดีดีขึ้นไปเนี่ยมันเป็นเพราะนิสัยของเขาด้วยนะครับที่เป็นคนแบบที่เราเห็นเนี่ยเป็นคนที่ ชอบยุ่งเรื่องคนอื่นเป็นคนที่จิกกัดชอบแซะพร้อมที่จะแบบมีเรื่องมันบางทีมันเหมือนกับเขาจะตรงนะแต่ว่ามันก็จะมีเส้นบางๆของคำว่ามารยาทซึ่งมันเป็นสิ่งสำคัญที่อาจจะทำให้เขาเนี่ยไปไม่ถึงฝันแต่ณวันนี้ถ้าพูดถึงการจะกลับไปคบกับธีรกิจว่ามันมันยากมากๆมันยากมากๆและน่าจะ ฝันที่มีอยู่สำหรับการมองว่าธีรกิจจะนำพาชีวิตดีขึ้นว่ามันพังทลายและกลายเป็นความแค้นเป็นความร้ายที่ธีรกิจเนี่ยก็จะต้องรับมือเอาไว้ให้ดีด้วยนะครับแต่ว่าในเรื่องนี้รักร้ายเนี่ยดินมองว่าตัวละครเจนนะที่น้องนาน่าถ่ายทอดออกมาเนี่ยเป็นตัวหนึ่งที่แบบว่าดินขอเรียกว่าเป็นตัวตึงตัวจี๊ดเป็นตัวละครหนึ่งที่เป็นกระแสที่หลายคนพูดถึงมากๆในเวลานี้คุณผู้ชมอยากพูดถึงการแสดงของน้องนาน่าสุวรรณยาอยากพูดถึงตัวละครเจนยังไงบ้างก็แสดงความเห็นคุยกันได้ใต้คลิปนี้เลยนะครับและเราปิดท้ายกันที่ดินบอกว่านี่เป็นคนเดียวกันใช่แล้วครับนี่คือน้องนาน่าสุวรรณยาไพศาลพยัคฆ์นะครับแสดงสองเรื่องนี้เลยนะครับคุณผู้ชมและนี่เป็นผลงานเรื่องแรกของเขานะครับที่แสดงแบบเต็มๆเมื่อห้าปีที่แล้วเลือดข้นคนจางแสดงเป็นเหม่เหม่นะครับหนึ่งในสมาชิกของตระกูลจิระอนันต์จำได้ไหมครับคือดินว่าตัวละครตัวเนี้ยเหม่เหม่เนี่ยเป็นตัวละครที่แบบเป็นตัวตึงตัวหนึ่งเลยนะแล้วก็แสบมากๆแบบแสบสุดๆในช่วงท้ายของเรื่องเพราะตัวเองรู้มาตลอดเมเมรู้นะครับว่าพ่อของตัวเองเนี่ยเป็นคนฆ่าประเสริฐอย่างที่ตอนนั้นเขาเขาถามกันนะว่าใครฆ่าประเสริฐเมเมรู้ตลอดครับแล้วก็เป็นคนทำลายหลักฐานแล้วก็จะทำลายของกลางครับปรากฏว่าเต้ยลูกของพัสสอนเนี่ยมารู้มาเห็นซะก่อนเมเมก็เลยสร้างเรื่องโกหกนะครับเรียกความน่าสงสารจนเต้ยเห็นใจก็เลยอาสาที่จะเอาของกลางเนี่ยไปทิ้งน้ำปรากฏว่าพอเต้ยกำลังจะเอาไปทิ้งครับ เมเมโทรเรียกตำรวจแสบไหมแสบมากบอกตำรวจว่าให้ไปดูตรงนั้นหน่อยมีคนน่าสงสัยพอตำรวจไปเต้ยถูกจับแล้วพอมาเจอกันที่โรงพักครับเมเมก็บอกว่าไม่รู้ไม่เห็นไม่เคยพูดอะไรยังไงเลยเต้ยถูกจับเต้ยติดคุกแล้วพัดสอนร้องไห้อย่างหนักหนักมากๆเลยนะครับนี่คือความแสบแต่ว่าดินดินเล่าแบบนิดๆนะครับเล่าแบบสรุปจริงๆคุณผู้ชมสามารถย้อนไปดูได้ทางแอปวันดีกับเลือดข้นคนจางนะครับทั้งสองเรื่องนี้นะครับทั้งรักร้ายเป็นผลงานล่าสุดแล้วก็ย้อนไปห้าปีที่แล้วเลือดข้นคนจางเนี่ยเห็นว่าเป็นสองเรื่องที่น้องนาน่าถ่ายทอดตัวละครมาให้คนดูอย่างเราเชื่อแล้วก็อินในบทบาทเห็นว่าน้องนาน่าเนี่ย เป็นอีกหนึ่งนักแสดงฝีมือดีนักแสดงคุณภาพที่น่าจับตามองอย่างมากของวงการบันเทิงเป็นดาวรุ่งเลยนะตอนนี้นะรอติดตามกันแต่ละเอาละนะครับคุณผู้ชมทั้งหมดทั้งมวลนะครับในภาพรวมเนี่ยเราต้องมาติดตามผลงานล่าสุดของน้องนาน่าสุวรรณยากันกับรักร้ายนะครับคุณผู้ชมดินชวนดูสดทุกคืนวันจันทร์อังคารเวลา สองทุ่มครึ่งทางช่องวัน สามสิบเอ็ด แต่ถ้าคุณผู้ชมไม่สะดวกดูสดทางทีวีนะครับไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนยังไงสามารถดูสดทางออนไลน์ไปพร้อมๆกันได้ทางแอปวันดีนะครับแล้วแอปนี้นะครับยังสามารถใช้ดูละครรักร้ายย้อนหลังได้ฟรีทุกตอนแบบภาพคมชัดลองย้อนไปดูดิว่าละครเรื่องนี้ควรค่ากับการไปดูเพื่อเก็บรายละเอียดต่างๆนะครับมันจะเห็นอะไรบางอย่างที่เราอาจจะไม่เห็นและยิ่งเข้าใจตัวละครมากขึ้นและเช่นเดียวกันปิดท้ายจริงๆครับคุณผู้ชมละครเลือดข้นคนจางนะครับสิบกว่าตอนนะครับคุณผู้ชมสามารถย้อนไปดูแบบจัดเต็มได้ทางแอปวันดีก็เข้าไปที่แอปเนี่ยเราพิมพ์เลือดข้นคนจางนะครับเนี่ยแล้วก็จะเจอคุณผู้ชมก็กดเข้าไปก็สามารถดูได้แบบจัดเต็มย้อนหลังได้ทุกตอนกับผลงานของน้องนาน่าสุวรรณยาไพศาลพยัคฆ์นะครับคุณผู้ชมขอบคุณที่มาติดตามรับชมนะครับคืนนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์สวัสดีครับ